บทที่145 องค์ชายของแคว้นฉี หนึ่งในนั้นที่เดินออกมาจากห้องใต้ดินคือหัวหน้าปาตาและคนอื่นๆ ที่มาถึงหมู่บ้านก่อนพวกกู้หลานจะมาถึงเพียงไม่กี่ชั่วโมง ใบหน้าหยาบกร้านของหัวหน้าเผ่าบ่งบอกถึงความรู้สึกหดหู่และสะเทือนใจเป็นอย่างมาก เขาทรุดตัวลงนั่งบนพื้นมองหมู่บ้านที่เหลือเพียงซากปรักหักพัง หานเฟิงและเจ้าอี้รู้สึกโกรธจัดจนอยากจะแล่นไปสังหารพวกหมาลอบกัด ผ่านไปเพียง2 วันหมู่บ้านที่งดงามก็ถูกพวกมันทำลายจนป่นปี้ แล้วยังจับทุกคนในเผ่าไปเป็นเชลย เมื่อคิดถึงคุณชายและฮูหยินพวกเขาก็แทบอยากจะควักสมองของตัวเองออกมาเตะให้สาสมกับความโง่เขลาและความชะล่าใจ เมื่อครู่ข้าได้ยินว่าพวกเชลยอยู่ที่เยี่ยนโจว พวกเราไปเตรียมวางแผนแล้วรีบไปช่วยพวกเขากัน ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นคนติดตามหัวหน้าปาตาเสนอความคิด ทั้งหัวหน้าปาตาเจ้าอี้และหานเฟิงสบสายตากันแล้วตกลงว่าจะทำตามนี้ ผู้ชายทุกคนที่ยังเหลือจึงมารวมตัวกันวางแผนไปชิงเฉลยกลับ ปาหลิวหลู่อี้และหลู่เย่ทรุดตัวลงนั่งบนพื้นด้วยสีหน้าเศร้าสลด หลู่อี้และหลู่เย่อายุยังน้อยจึงปล่อยโฮตรงนั้นอย่างไม่อายสายตาใคร ซีหยุนจือรู้ว่าในเมื่อเทียโหลไม่ยอมรับปากว่าจะไปช่วยปู้ฐานต่อให้นางขอร้องอย่างไรก็คงไม่เป็นผล ถ้าเช่นนั้นนางก็คงต้องพึ่งตัวเองแล้ว วันที่3ซีหยุนจืออาศัยอยู่ในกระโจมของเทียโหลก็มีบางอย่างเกิดขึ้น ท่านอ๋องเสี่ยวหมิงที่เถี่ยโหลจงรักภักดีเสมอมาเรียกให้นางไปพบ หญิงสาวเดินจูงมือเสี่ยวอันออกมาจากกระโจม ตรงไปยังที่พักของท่านอ๋องที่อยู่ตรงกันข้ามกับกระโจมของเถี่ยโหล ระยะทางแม้จะใกล้แต่ซีหยุนจือกลับรู้สึกว่าใช้ระยะเวลาหลายปีกว่าจะถึงจุดหมาย หัวใจหญิงสาวเต้นไม่เป็นจังหวะ พยายามคิดหาคำพูด ที่จะโน้มน้าวใจให้ท่านอ๋องเซี่ยวหมิงยอมช่วยสามีของนาง แต่หลังจากที่ซีหยุนจือได้พบท่านอ๋องแล้วนางก็ล้มเลิกความตั้งใจที่จะขอร้องเขาในทันที ท่านอ๋องเซี่ยวหมิงก็คือคนที่อาจารย์เหยียนเคยใช้ทดลองยาเป็นคนที่เคยทรยศปู้ฐานนามว่าหลานตง แม้ว่าตอนนี้ร่างกายของเขาจะขับพิษออกจนหมดแล้วแต่ซีหยุนจือยังคงจดจำโครงหน้าและหางตาที่ชี้ขึ้นของอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดีเมื่อรู้อย่างนี้นางจึงรู้สึกหมดหวัง คนผู้นี้เป็นศัตรูกับสามี ถ้าเช่นนั้นนางก็ไม่ควรขอร้องให้เขาไปช่วยปู้ฐาน ยิ่งกว่านั้นนางควรจะปกปิดเรื่องที่ปู้ฐานถูกท่านราชครูจับไปทดลองยา ไม่ควรให้เขารู้อย่างเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะบุกไปที่ตำหนักของราชครูแล้วจับปู้ฐานถ่วงน้ำ หรือจัดการให้สิ้นซากก็เป็นได้ เจ้าจำข้าได้หรือไม่ ท่านอ๋องเซี่ยวหมิงหรือหลานตงอยู่ในชุดที่หรูหราสง่างาม เขานั่งอยู่หน้าโต๊ะเขียนหนังสือ ภายในที่พักกว้างขวาง ใหญ่โตซึ่งตอนนี้มีเขาอยู่เพียงคนเดียว แม้แต่เถี่ยโหรก็ไม่รู้หายไปไหน ซีหยุนจือก้มหน้างุด พลางส่ายศีรษะช้าๆ เซี่ยวหมิงเดินออกมาจากหลังโต๊ะ แล้วหัวเราะเสียงดัง โกหก สายตาเจ้ามันฟ้อง ว่าจำข้าได้ ซีหยุนจือได้แต่ก้มหน้า ไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดี สายตาเหลือบเห็นเซี่ยวหมิง เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้า แล้วพูดทีเล่นทีจริงว่า ข้าสงสัยอยู่ว่า คนที่เถี่ยโหลแอบซ่อนไว้คือใคร คิดไม่ถึงว่าจะเป็นเจ้า หญิงสาวเห็นเขาเข้ามาประชิดตัว ก็รีบถอยหลังไปสองก้าว ตอนนั้นสายตาของเขาตกไปอยู่ที่เสี่ยวอันแล้วถามว่า นี่คงไม่ใช่ เขาเพ่งพินิจเสี่ยวอันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อว่า ต้องใช่แน่ๆ หน้าตาเด็กคนนี้ เหมือนปู้ฐานไม่มีผิด ซีหยุนจือดันเสี่ยวอันให้หลบมาอยู่ด้านหลังตัวเอง แล้วพยายามตั้งสติ นางตัดสินใจว่าหากใครคิดทำร้ายเสี่ยวอันแม้แต่น้อย นางก็จะอุ้มลูกแล้ววิ่งหนีออกไป ทว่าหลานตงได้แต่มอง ไม่ได้มีท่าทีจะทำร้ายเด็กน้อย เขาเดินเข้ามาใกล้นางมากขึ้นแล้วถามว่า ปูฐานไปอยู่ที่ไหนเล่า ช่างเป็นสามีและพ่อที่แย่มาก ทำไมจึงปล่อยให้เจ้าสองแม่ลูก หลงเข้ามาอยู่ในที่แห่งนี้ได้ หลานตงแตะใบหน้าของซีหยุนจือให้เงยขึ้น เพื่อมองหน้าเขาให้เต็มตา จากนั้นก็แสยะยิ้ม พร้อมกับเอ่ยต่อว่า เล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ ว่าพวกเจ้ามาอยู่กับเผ่าเออร์วินเคอร์ได้อย่างไร เจ้า ถูกปู้ฐานทิ้งแล้วงั้นหรือ ซีหยุนจือยังไม่ยอมพูดอะไร หลานตงเริ่มรำคาญท่าทีของนาง จึงเอามือตบโต๊ะอย่างแรง จนหญิงสาวสะดุ้งสุดตัว หากเจ้ายังไม่ยอมพูดอะไรอีก ข้าจะให้คนเอาลูกชายเจ้าไปโยนลงในแม่น้ำให้เป็นอาหารปลา เสี่ยวอันได้ยินก็ตกใจ กลัวจนตัวสั่นอยู่ข้างหลังมารดา ซีหยุนจือจึงกอดปลอบลูกอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะมองใบหน้าเจ้าเล่ห์ของหลานตง แล้วถามกลับไปว่า ท่านอ๋องอยากจะให้หม่อมฉันพูดอะไรล่ะเพคะ หลานตงยักไหล่ แล้วแต่เจ้า เลือกเรื่องที่ข้าชอบฟังได้ก็ดี ซีหยุนจือสูดลมหายใจลึก รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีแล้วพูดออกไปว่า ได้เพคะถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันจะเล่าให้ฟัง สามีของหม่อมฉัน ถูกฮ่องเต้ของแคว้นเซียวจับไปขังข้อหาเป็นไส้ศึกของแผ่นดิน แล้วส่งคนมารื้อค้นทำลายข้าวของในบ้านหม่อมฉัน จึงต้องหลบหนีออกมาจนถึงที่นี่ เรื่องนี้ท่านอ๋องโปรดหรือไม่เพคะ หลานตงตบมือ3 ครั้งให้ซีหยุนจือ รู้สึกประหลาดใจกับความกล้าหาญของผู้หญิงตรงหน้า ชอบข้าชอบฟังเรื่องนี้ที่สุด เจ้าจงหัวไวจริงๆมีหน้าคนอย่างปู้ฐานจึงได้ขอเจ้าเป็นฮูหยิน ขณะที่หลานตงกำลังสนทนากับซีหยุนจือก็มีเสียงฝีเท้าม้าดังอยู่ด้านนอก จากนั้นก็มีเสียงทหารรายงานเข้ามาว่า องค์ชายสามเสด็จ ท่านอ๋องเซี่ยวหมิงมีตำแหน่งต่ำกว่าองค์ชายเมื่อได้ยินเสียงเป่าร้องจากทหารเขาก็รีบออกไปต้อนรับทันที ซีหยุนจือดึงเสี่ยวอันมาหลบอยู่ด้านข้าง นางเห็นชายหนุ่มผู้หนึ่งในชุดเสื้อคลุมขนสัตว์สีทองใบหน้างดงามราวกับสตรีแฝงไว้ด้วยความสง่างามและภูมิฐาน สมกับเป็นราชวงศ์ผู้สูงศักดิ์ เขากระโดดลงจากหลังม้าอย่างคล่องแคล่ว ทหารที่อยู่รายล้อมรีบทำความเคารพอย่างพร้อมเพรียง จากนั้นเขาก็เดินอย่างองอาจผึ่งผายเข้ามาด้านใน สิ่งที่ทำให้ซีหยุนจือรู้สึกตกใจไม่ใช่ลักษณะหรือรูปลักษณ์ขององค์ชายผู้นี้ แต่เป็นผู้ที่ติดตามองค์ชายมาด้วยนั่นก็คือกู้หลาน เขาสวมชุดทหารของแคว้นฉีเดินตามองค์ชายสามเข้ามาในกระโจมของท่านอ๋องเซี่ยวหมิง องค์ชายสามมีสีหน้าเรียบเฉยยืนอยู่ข้างอ๋องเซี่ยวหมิง เมื่ออ๋องเซี่ยวหมิงทำความเคารพแล้ว องค์ชายก็เดินไปนั่งบนเก้าอี้ด้านหลังโต๊ะพร้อมกับบอกว่า พี่เขยไม่ต้องมากพิธีเชิญนั่งเถิด อ๋องเซี่ยวหมิงมีศักดิ์เป็นพี่เขยขององค์ชายสาม เขาอยู่ในตำแหน่งราชบุตรเขยของแคว้นฉี เมื่อองค์ชายสามสั่งให้นั่งลงแล้วดวงตาดำขลับคู่นั้นก็จ้องมองไปที่ซีหยุนจือที่อยู่ด้านข้างคู่หนึ่งก่อนจะละสายตาไปจากนาง เมื่อเห็นซีหยุนจือกู้หลานก็เลิกคิ้วอย่างประหลาดใจ ตอนนี้หญิงสาวเดาไม่ออกว่าต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นจึงไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าสบตากับกู้หลาน องค์ชายสามอุตส่าห์เสด็จมาถึงที่นี่ เหตุใดจึงไม่แจ้งให้กระหม่อมทราบล่วงหน้าก่อนเล่า กระหม่อมจะได้สั่งให้ทหารทั้งกองทัพเตรียมการต้อนรับให้สมพระเกียรติ องค์ชายสามยิ้มให้เล็กน้อยเสียงที่ก้องกังวานดุจระฆังแก้วพูดขึ้นว่า พี่เขยหมายความว่าการที่ข้ามาโดยไม่ได้เชิญเป็นการเสียมารยาทหรือ อ๋องเซี่ยวหมิงได้ยินองค์ชายสามพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจก็รีบก้มหน้า ก่อนตอบว่า กระหม่อมมิบังอาจพะยะค่ะ องค์ชายสามเห็นอ๋องเซี่ยวหมิงก้มหน้าเหมือนสำนึกผิดก็ไม่ได้สนใจอีก จากนั้นจึงเปิดประเด็นว่า ข้าได้ยินมาว่าช่วงนี้พี่เขยส่งทหารไปแถบชายแดนของแคว้นเซียว ทั้งๆที่ไม่มีคำสั่งจากราชสำนัก และฮ่องเต้ก็ยังไม่มีราชโองการลงมา แต่ท่านกลับชิงลงมือก่อน ข้าจึงตั้งใจมาถามท่านแทนฮ่องเต้ ว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นความตั้งใจของพี่สาวข้าใช่หรือไม่ เมื่ออ๋องเซี่ยวหมิงได้ยินคำถามขององค์ชายสามก็นิ่งอึ้งด้วยความตกใจ เขากรอกสายตาไปมา พยายามคิดหาคำตอบอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็คุกเข่าลงแล้วพูดว่า กระหม่อมไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นพะยะค่ะ เพียงแต่เมื่อ2 วันก่อนทหารของกระหม่อมเข้าไปในเมืองเยี่ยนโจวเพื่อข้ามไปสืบราชการลับในแคว้นเซียว แต่กลับถูกชนเผ่าที่อาศัยอยู่แถบชายแดนฆ่าตายไปกว่าครึ่ง กระหม่อมจึงได้ส่งทหารไปจัดการ มิได้มีเจตนาจะให้กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองแคว้น หรือกระทำการลับหลังองค์ชายแต่อย่างใด ขอองค์ชายได้โปรดตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจนด้วยเถิดพะยะค่ะ องค์ชายสามหยิบถ้วยน้ำชาที่ทหารนำมาให้ ดวงตาดำขลับหันไปมองซีหยุนจือที่อยู่ด้านข้าง แล้วมองเลยไปยังเด็กร่างน้อยที่กอดขามารดาด้วยท่าทางหวาดกลัว จากนั้นก็ถามอ๋องเซี่ยวหมิงว่า ท่านทำอะไรโดยพลการหรือไม่ ฮ่องเต้จะเป็นผู้ตัดสินเอง แต่ว่า ในที่พักของท่านแม่ทัพใหญ่แห่งเยี่ยนโจ เหตุใดจึงมีผู้หญิงกับเด็กอยู่ด้วย ท่านคงไม่ได้มีบ้านเล็กบ้านน้อย ลับหลังพี่สาวข้าใช่ไหม
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ